อันนี้เราก็เตรียมกระชายไว้ ขีดครึ่งหรือสองขีดนะ แล้วก็หัวหอม สี่ห้าหัว เราจะใช้เครื่องแกงสำเร็จก็คือใช้เครื่องแกงส้ม ช้อนครึ่ง ช้อนนี้นะครึ่งช้อนครึ่ง ส่วนแกงเผ็ดนี่เราจะใช้แค่ครึ่งช้อน แล้ววันนี้เราก็ใช้กะทิสด ครึ่งกิโล แล้วปลาเราก็แกะแล้ว เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ อันนี้เราก็ เตรียมปลาร้าปลากระดีนะ เราจะเอาไปต้ม เดี๋ยวต้มเอาน้ำมัน ใส่สักสองช้อน ให้ถึงๆหน่อย จะหอม ใครชอบปลาร้า ก็ใส่เยอะแล้วแต่ อันนี้เราทำวันนี้ทำแค่กะทิครึ่งโล เดี๋ยวเรา ต้มน้ำปลาร้าก่อนนะคะ ที่ใส่ไปประมาณ สามช้อน แล้วต้มเดี๋ยวเรากรองน้ำ เอาน้ำมาใส่ อันนี้หัวหอมแดงแล้วก็หั่นก็ได้ครึ่งถ้วยเล็ก ส่วนกระชายนี่ ได้เกือบถ้วยหนึ่ง ถ้าใส่มากๆแล้วมันจะหอม สำหรับน้ำปลาร้าก็ได้ค่อนถ้วย กะทิเที่ยวนี้เราจะใช้ครึ่งกิโล เพราะว่าช่วงนี้กะทิขึ้น ส่วนเนื้อปลานี่ แกะเอาไว้นานแล้ว ไม่มีเวลาทำวันนี้ได้ทำ เราจะใช้ ปลาอะไรก็แล้วแต่เรานะ ใช้ปลานิลก็ได้ ใช้ปลาช่อนก็ได้ ปลาอื่นๆที่ เรากินได้ ส่วนอันนี้ได้ปลาปลากดเอ ปลาบู่ดำ ผิวดำๆเนื้อมันจะยุ่ย ทำน้ำยาดีมากเลยเนื้อปลาบู่ แต่เดี๋ยวตำเครื่องกันก่อนนะคะ ค่อยๆบุก ค่อยๆตำทีละหน่อย พอหอมแดงเริ่มละเอียดแล้วก็ใส่กระชายลงไป เหมือนเดิมค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยตำลงไปนะคะ ระวังกระเด็น พอจะกระเด็นเราก็ใช้ปลาใส่ลง การทำน้ำยานี่ ก็คือ คล้ายๆกับแกงที่เราแกงขี้เหล็กไปคราวที่แล้ว แต่น้ำยานี่มันจะเน้นกระชาย ถ้าใส่กระชายมากจะหอม กับน้ำปลาร้า แล้วก็เนื้อปลา สัดส่วนของเราก็ไม่คงที่ ตามแต่อัตภาพเลยนะคะ เราจะใช้โคกตำ กระชายกับหอมแดง ให้ละเอียดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะหยาบไม่สวย น้ำยาออกมาจะไม่สวย อันนี้พอเรา เริ่มตำ หอมกับกระชายลงไปแล้วก็ เริ่มใส่เนื้อปลา พอ ประมาณสัก สิบห้าหรือยี่สิบนาทีแล้วแต่เรานะ ถ้าเราชอบละเอียดเราก็ตำไปอีกหน่อยนึง เราก็ใส่เครื่องแกง แล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ใส่เลยนะคะ เกลือยังไม่ต้องใส่นะ เพราะเกลือมันจะเค็ม เครื่องแกงพวกนี้จะใส่เกลือแล้วจะเค็ม ทำง่ายๆเลย แล้วเราก็จะตัก อันนี้เราก็เอาเครื่องแกงออกจากครกแล้วนะคะ มองด้วยตาเปล่าแล้วมันละเอียดเข้ากันดี ก็จะหอม เครื่องแกงนี้จะหอม ถ้าเราจะให้หอมอีกทีก็ใส่กระชายเพิ่มอีกหน่อยได้ ส่วนน้ำปลาร้าก็ก็แล้วแต่เราอีกนะ ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันจะเค็ม กะทิแค่หนึ่งกิโล ปลานี่ ถ้าเราใส่มากมันก็จะข้น ก็เดี๋ยวเราก็จะเอากะทิลงหม้อ แล้วก็ใส่เครื่อง เครื่องที่เราตำไว้ ก็จะ ค่อยๆเคี่ยวแล้วก็คั้นคนไปเรื่อยๆ อย่าให้แตกมันนะคะ อันนี้เพื่อนๆเราก็จะเอากะทิใส่ทั้งหัวทั้งหางปนกันไปเลยนะคะ ครึ่งกิโล วันนี้เราจะทำแค่กะทิครึ่งกิโล ปลาก็แล้วแต่เรา ถ้าเราได้ตัวหนึ่งเราก็ใส่ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องที่เราตำ ใส่เลยนะคะ นี่ ใส่ไปเลย หอม น้ำปลาร้าก็ใส่ได้เลย อันนี้น้ำปลาร้าหนึ่งถ้วยเลย เพราะน้ำยาต้องใส่ปลาร้าถึงปลาร้ากับถึงกระชาย อ่า เดี๋ยวเรารอดูผลงานของเราเลยนะคะ เพื่อนๆเราค่อยๆคนไปนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ เกลือสักนิดหนึ่ง ถ้ามันไม่เค็มเราลองชิมดู ถ้าใครจะใส่ชูรสหรือใส่ ผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่ แต่นี่ไม่ค่อยชอบใส่เยอะก็ใส่นิดเดียว เนี่ยเราก็จะได้เกือบครึ่งหม้อ ของ เบอร์ยี่สิบสี่ กะทิครึ่งโล น้ำปลาร้าปลากระดีหนึ่งถ้วย เดี๋ยวค่อยดูต่อนะคะ อันนี้เราก็ตั้งมา จะยี่สิบนาทีแล้ว จะใช้ได้แล้วอีกนิดเดียว ไม่ต้องให้มันแตกมันนะคะ เอาไว้เราไปสังเกตเลย เวลาเราจะไปกิน น้ำยา ถ้าแตกมันแสดงว่าเหลือนานแล้วก็เคี่ยวอยู่เรื่อยๆ มันก็เลยแตกมัน อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะคะ ใช้ได้แล้ว อ่ะเพื่อนๆ น้ำยาเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินเลย อันนี้ เราก็ใช้สูตร กะทิครึ่งกิโล กระชายขีดครึ่ง น้ำปลาร้าปลากระดีอีกหนึ่งถ้วย ปลา แล้วแต่เราจะใส่ ครึ่งถ้วย หรือถ้วยหนึ่งตัวหนึ่ง หรือสองตัว ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ